สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับ Nuis Have a Nui's Day ประจำวันที่ เก้า มิถุนายนกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ นะคะ เพื่อนๆเขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้ค่ะ ว่าวันนี้มีฝนตกหรือไม่ตกยังไงนะคะ และอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็บอกกันมาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากแชร์ก็แชร์ได้เลยนะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียค่ะ และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ก็ขอให้ชาวเรือนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีฝนตกละอองนะคะ ตอนเที่ยง แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายสองถึงบ่ายสามค่ะ ตอนหนึ่งทุ่มก็มีฝนนะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนเที่ยงถึงบ่ายสาม สองจุดหก มิลลิเมตร ตอนหนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง มีฝนวันที่ สิบเอ็ด และ สิบห้า ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ มีลมโชย อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส มีฝนตกตอนเที่ยงคืนถึงตีสามนะคะ พรุ่งนี้มีฝนตกละอองตอนบ่ายสองและหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มค่ะ มีฝนวันที่ สิบเอ็ด สิบสี่ และ สิบเจ็ด นะคะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มีฝนตกตอนบ่ายสาม ยาวไปจนถึงพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงค่ะ และตกอีกทีตอนสองทุ่ม มีลมปานกลางนะคะ ปริมาณฝนบ่ายสามถึงห้าโมง สี่จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ หกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร มีฝนถึงวันที่ สิบสอง และ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ค่ะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมือง มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงห้าโมงค่ะ ตอนเที่ยงคืนก็มีฝนตกนะคะ ตกไปถึงวันพรุ่งนี้ตอนแปดโมงค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนบ่ายสามถึงห้าโมง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร มีฝนวันที่ สิบเอ็ด สิบสาม และ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ตอนสี่โมงเย็นถึงห้าโมงค่ะ ลมปานกลาง ปริมาณฝน สี่โมงถึงห้าโมงเย็น ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ตอนตีสองก็มีฝนตกถึงตีสามนะคะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสาม มีฝนถึงวันที่ สิบหก ค่ะ ที่อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มีฝนตกตอน สิบโมง แล้วก็ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ ตอนหกโมงเย็นก็มีฝนตกถึงพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอนเก้าโมงถึงสิบโมงค่ะ วันนี้นะคะมีลมโชย ปริมาณฝนวันนี้ตอน สิบโมง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร บ่ายโมงถึงบ่ายสาม หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็หกโมงถึงห้าทุ่ม เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร มีฝนวันที่ สิบเอ็ด และ สิบหก ค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มีฝนตกตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายสามถึงตีห้าของวันพรุ่งนี้เลยค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ วันนี้มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนวันนี้ตอนเที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร มีฝนวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสามถึงสิบแปด ค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีฝนละอองตอนเที่ยงถึงบ่ายสอง แล้วก็ตกอีกทีตอนหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ มีลมปานกลาง ปริมาณฝนเที่ยงถึงบ่ายสอง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่ม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนตีห้าถึงเก้าโมง แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะ ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง มีฝนตกตอน สิบเอ็ด โมงถึง สามทุ่ม แล้วก็ตกอีกทีตอน ห้าทุ่มถึงพรุ่งนี้ตอนบ่ายสองค่ะ มีลมปานกลาง ปริมาณฝน สิบเอ็ด โมง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรค่ะ มีฝนวันที่ สิบสี่ และ สิบหก ถึง สิบแปด ค่ะ ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้านะคะ ตกทั้งวันค่ะ ยาวไปจนถึงพรุ่งนี้ตอน หกโมงเย็น มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึง สิบเอ็ด โมง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่ม ห้าจุดสอง มิลลิเมตร มีฝนถึงวันที่ สิบแปด เลยนะคะ จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ พบกับ Nuis ได้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย